ก็ตีไปจนกว่าจะ นั่นแหละจนกว่าจะหมดอ่ะ
เอาจริงเหรอไอ้นั่นเขาเอ้าเขาลืมเปลี่ยนชิ้นปะเธอเอาเลยปะเอาเลยปะ หลบไปดิ
เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน Legends Shop ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยแล้วกัน Legends Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาไม่ใช่ผมสิ ต้องบอกว่า L เนี่ยจะมาตี Eye of Dullahan นะครับ ให้กับคุณนัทนะครับผม Dullahan กี่วงน่าจะประมาณร้อยวงนะครับ จะติดไหมไม่รู้นะครับ จะตียังไงอ่ะ นี่คือเทคนิคเหรอ
นี่เราเขาตีมั่วมั่วอ่ะ
สอนไปด้วยสอนคนไปด้วยว่าตียังไงให้แบบได้ได้บวกสิบห้าประสบการณ์เนี่ย
ไม่มีเลยอ่ะ
ตี ไอ ดี ผมเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ชิ้นละนะ ที่ตีบวกสิบห้าติดนะครับ
ก็ตีแบบไม่ตั้งใจอ่ะตีไปเลย
รูปหัวโชว์เด็กไปที
รู้หัวแล้วยังไม่ได้ คอนแดงเลยเวน
แตก
เอ้าแล้วเมื่อกี้มันของใครที่มันหัวเราะโอ้ยของคนอื่นไอ้เวน
เธอ เธอ เธอแบบว่ากล้ามากนะ ตีที่ทอนน่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ลุงที่นี่คือแบบ
ลุงเฮียนเหรอ
เออ ลุงแบบว่า
แชทแค่
ทำให้หลายๆคนเลิกเล่นเกมนี้แล้ว
จริงวะเนี่ยเดี๋ยวเขาไปเขาไป
อ๋อ
เอาเดอร์บาลัน โอ้โหไอที่ตีที่ที่ที่ตีมานี่คือ
เก็บไว้ปลอดภัยไหมล่ะพวกเนี้ย
ถ้าเราถ้าเราตัวปลอดภัยอะเราก็ต้องเอาค้อนแดงมาปลอดภัยถูกปะ
ใช่ไง
แต่แต่ที่เราทำมามันแดงหมดเลยนะดูดิ มันจะถึงบวกเจ็ดไหมเนี่ยถามจริง ขอบวกเจ็ดสักอันได้ไหมอะ
บวกเจ็ดแล้วปลอดภัยเลยเหรอ
เออได้ปะ
เอ้ย ติดติดติด
มันต้องติดอีกทีนึงดิเย้ ติดทีนึง เย้บวกเจ็ดเองดีใจทำไมวะวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
โอเคไปแนวสิบเจ็ด ไปแนวสิอุ้ยไทยสิบเจ็ดพอดีเลยว่ะ
เอ้ย แนวกิวเขาแนวกิวเขา
เออเราไปกิวเขาดีกว่าเอ้ยลองบวกปลอดภัยดิ คอนแดงที่เราสร้างไว้นี่คือเราจะเอามาตีบวกปลอดภัยนะ
เจ็ด
สิบห้ามาสองวง
แปดเก้าสิบ
ขอปิดตาได้ปะ
ปิดตาคนดูก็เห็นอยู่ดี
เราจะไม่ดู จะดูทำไมอ่ะ จะดูทำไมเนี่ย ซ่อมได้ ขึ้นป่ะ เฮ้ยมันเงียบอ่ะเฮ้ยแต่มันติดอ่ะ
โอ้ย อยากอยากอย่าเพิ่งดีใจมึงบวกสิบ
ก็แค่นี้ก็แค่บอกสิบไปอีกทีดิเอ้า ติดซะงั้น แต่แดนเฮ้ยลงแล้วเขาจะเอาวงนี้แล้วนะเฮ้ยทำไมมันเงียบอ่ะ
เฮ้ย อีกแค่สามคลิกเท่านั้น
ไปเลยบ้าล่ะ
เฮ้ย ไม่เอาไม่รู้ไม่ดู
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
อย่าตื่นเต้นอย่าเสียงดังเดี๋ยวไก่มันตื่น เบาๆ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 ผมว่านะเดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเลยเว้ย ถ้าผมเจอขึ้นเมื่อไหร่เฮ้ยผมเจอขึ้นหนึ่งครั้ง ผมไปเลยดีกว่าอยู่นี่ปะเนี่ย เอาว่ะ หนึ่งคลิกสุดท้ายอะทุกคนว่าไงครับผม <laughs> ขอแตกอีกทีแล้วก็ขึ้นอีกที ขอแตกอีกที ขอแตกอ่ะแตกแล้วขึ้นอีกทีขึ้นอีกทีขึ้นขึ้นแล้วอุ้ยมาจริงว่ะจังหวะนี้แหละใช่ไป เรามีเวลาถึงแค่ไหนวะเธอ
ตีไปเลย
ฮะ
ก็ตีไปจนกว่าจะ นั่นแหละจนกว่าจะหมดอ่ะ
เอาจริงเหรอไอ้นั่นเขาเอ้าเขาลืมเปลี่ยนชิ้นปะเธอเอาเลยปะเอาเลยปะ ลงไปดิ แปว
โอ้โห ไม่กล้าผมดูไม่ไหวว่ะผมดูไม่ไหวใจมันแบบ
กูว่าละ
ตึบๆอ่ะ
เขาว่าเขาว่ารอบหน้ามันลงเว้ย เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ ลง อุ้ย ทำไมทำกับฉันแบบนี้อ่ะ เฮ้ยมันขึ้นสองทีทำไมเอ้ย
จบแล้วเมื่อกี้สิบห้ามาแล้วเนี่ย
เนี่ยดูดิเปลี่ยนเลยป้าเปลี่ยนอะไรป้าคุณจะไปต่อกับผมไหม ไอเชี่ยทำไงเดีย ไปนี้เราไปต่อเลยปะเนี่ย ใช่แน่ๆคิดเอาไว้ว่า
ตีบวกตีบวกของ supporter นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้ขอบคุณคุณเจี๊ยบห้าสิบดาวนะครับ
ขอบคุณคุณเจี๊ยบครับ เอ้ยมันแอบขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยทำใจไม่ได้อ่ะไปตีอันอื่นก่อนได้ไหมอ่ะ ถึงแม้ว่าต่อไปอ่ะมันจะขึ้นก็ตาม
เอาเลย
นานไม่ขึ้น <laughs> ลุงขาขอค่ะขอบวกสิบสามนะลุงสิบสามจงมา แต่แนว ไอ้ลุงทำไมพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยลุงวนสามรอบหนึ่ง สอง สามลุงบอกว่าวนรอบลุงลุงมึนแล้วปวดหัวลุงต้องให้แล้วแหละ ไอ้เนี่ย ปวดกลับบ้านลุง กดให้หน่อย
ใจผมเต้น
กดให้หน่อย
จริงเหรอ
อืม
เหี้ย
ทำอะไรลงไปอ่ะ ลุกหนี ถึงกับลุกหนีเลยอ่ะ แต่มันแต่มันแต่มันยังไงอ่ะขอขึ้นอีกทีนึงได้ไหมอ่ะ แตกนี่ไงมันเหลือแปดแล้วอ่ะเธอ เอาค้อนลงมาก่อนไหมลุงเดี๋ยวเหนื่อย เอาลงมาก่อนแบบนั้นแบบนั้นเอ้ยมันดีว่ะเธอ
<laughs>
ขอหน่อยนะลุง ไปอะลุงฮึบ สิบดิสิบสิบมาแล้วน้ำตาจะไหลได้แค่สิบ
อืม
อันนี้แหละติด ไอ้ ลุงทำไมมันลุงมาอยากพักตอนนี้ สัญญาแล้วก็ต้องไปอ่ะ สัญญาแล้วก็ต้องต้องไปอ่ะก็ ลุงมาไปอีก ลุงขึ้นดิขึ้นไปอีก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 ดีไปอีกดีลุงไปอีกดีเอออย่างนั้นอย่าหยุดอย่าหยุดดิลุงอย่าหยุด ลุงบอกกูเหนื่อยลุงบอกลุงเหนื่อยลุงพักมั่ง ฮึบไปแรงๆขอหัวแรงๆได้ ลุงหัวแรงไปอ่ะลุงเนี่ยจัดไปสเต็กอ่ะลุงแบบชอบกินสเต็กอ่ะผมให้สเต็กสี่ดาว แล้วผมให้ห้าอัน ลุงมาแล้วลุงกินข้าวมาแล้วลุงหายเหนื่อยแล้วอะดีเออฮึบ นับหนึ่ง วางลงอีกทีฮึบนับสอง วางเลยที วางเลยทีฮึบนับสามไป เฮ้ย ดูดีปะ เฮ้ยทำไมมันมีคนตีหัวข้างๆอะ โอ้ยโอ้ยแม่มาตีหัวข้างๆมันแย่งดวงเราปะเนี่ยนั่นไง เราไม่ได้ว่ะเราโดนคนข้างๆแย่งดวงปะน่ะเฮ้ยคนข้างๆแตกจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละคนข้างๆแตกอันน่ะ ฮึบนับสาม ได้ ขอหน่อยดิเอ้าลืมนับให้ลุงอ่ะ เฮ้ยไม่ต้องนับว่ะเฮ้ยไม่ต้องนับไม่ต้องนับก็ได้ลุงบอกไปก่อนไปก่อนไปก่อน หาค้อนแดงใหม่ หาค้อนแดงหน่อยดิขอค้อนแดงหน่อยดิลุงลูกก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะลูกอย่าเพิ่งเปลี่ยนเอ้าค้างเหรอกระตุกหรือเปล่า หาค้อนแดงให้หน่อยขอค้อนแดงแล้วเดี๋ยวไปต่อเลย ไม่แดงว่ะ เฮ้ยขอค้อนแดงเถอะค้อนแดงเถอะทำไมซักซีบ่อยจังอะ ค้อนแดงไม่แดงว่ะ ไม่แดงไม่แดงให้หน่อยล่ะ แดงน่ะแดงนะพี่อยากได้แดงไม่แดง ยาดมหน่อยไหม ทำเป็น อาร์ โอ พี ซี เลยนะครับ <laughs> ยาดมด่วนยาดมหน่อยดิเธอ
ไม่มี
เฮ้ยดูดิลุงไม่แดงอ่ะ แดงเลยดิทำไมแดงอยู่หรอ ขอแดงหน่อยนะแดงทีเดียวทีเดียว ไหนกับลุงแล้วก็เถอะ
ทำไมอะ
ลุงเออกดทีนึงกดทีนึงอยากได้แดงอยากได้แดงขอแดงหน่อย
เฮ้ย โอเค
ยังไม่โดนอีก ลุง เฮ้ยแปลกๆนะลุงไม่ขอแดงฉันมานานมากนะ
อะไร <laughs> ไม่เกี่ยวตกลงคะแนนฮอตให้อยู่เนี่ย
อืม ไม่ให้แล้วเอาคอนแดงเอาคอนแดงคอนแดงหน่อยดิขอคอนแดงหน่อยทีนึงแล้วเดี๋ยวไปต่อเลยมึงเจ็บแล้ว คอนแดงหน่อยดิเฮ้ยไม่มีคอนแดงเลยเหรอ โอ้โหขึ้นรัวเลยอ่ะลุง ลุงอย่ามาอารมณ์ดีตอนนี้ดิขอคอนแดงก่อนได้ไหมไม่ให้ด้วยแต่ลงแต่ไม่ให้เอาแล้วเนี่ยอะไรอีกเนี่ยผมไปรัวๆเลยนะทั้งนั้นอะกดรัวเลยนะทำไมคอนแดงอะ อะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยทำไมดิเธอฉันไม่ไหวแล้วมันมันทำไมลุงแม่แบบใจดีขนาดนี้อ่ะเออคอนแดงแล้วคอนแดงแล้ว นับหนึ่ง นับ นับดิ สอง ไปต่อ สาม ไป โอ้ย ไปต่อดิลุง ไปต่อ ไปต่อ อย่าหยุด อย่าหยุดลุง อย่าหยุด
ไอ้เหี้ย
ทุกคน เน็ตแล้ว
นะครับ ก็ยังไงขอบคุณคุณนัทมากนะครับ ที่ส่ง ไอ ดี มาให้
ให้เราได้สนุกกัน ใช่ สนุกมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
โอเคครับก็
ขอบคุณทุกคนด้วยที่มาอยู่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกด follow เพจ Junqko ด้วยนะคะ เราจะครบ ห้าหมื่น แล้วใช่ ใกล้ ห้าหมื่น แล้ว
ยัง
<laughs> คุณจะ สองหมื่น